มาถึงเวลาแล้ว กล้า <laughs> ขาเสียเฮาอ่ะเนี่ย อืม ใจวะเออ เห็นอยู่บ่ละกล้า มา มึงเอาแบบไหน
ไป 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 นะ
เอ๊ะมานี่ไปนี่กิน
กิน ไป
กล้า กล้าจะงงนี่ โอ้ ยอมไปตัวได้เลย
ไม่รู้
ไป
ไม่รู้บอกว่าไม่รู้ไม่รู้
กิน
โดนอีกแล้วนะ
กิน
หนึ่งสองสาม
โอ้ย ยอม
ง่ายเหรอวะ
แนวอะไรวะ
ถึงนะ
ถึงบ่ มันแก้
ง่ายโห
มันแก้มือซ้ำมือเนี่ย ไป
ไปไปไป จับกิน จับกินเรื่อยๆไป กิน กินสอง สอง
ไม่ใช่วะ
กินมากินมาสองกินมา
กิน ตี
แทงขึ้นไปอีกว่าบ่แทง
มายัง มายังล่ะ
เติมแทงขึ้นอีก
มายังล่ะ มาทำอะไร มาทำอะไร
มารัดไว้ก่อนเนี่ย
อ๋อ อันนี้ก็จบเฮ้ยแม่
วะในใจวะ ในใจวะ โดนนะโดนนะ เตือนนะนะ
มานี่ก็จบแล้วเนี่ย เนี่ย
เยี่ยม เยี่ยมเลยกัน เยี่ยมเลยกันนี่ กิน รัดไว้อยู่ว่า รัดไว้แล้วคือเราฮอต
ตัดใส่ นี่ตัดยังไงวะ
ว่า
อืม
เดี๋ยวก่อนนะ ดูก่อนนะ ดูก่อนนะเอามานี่ก่อน
เออ
นี่
เบิดบางอย่างก่อนมันได้เนี่ย หนึ่งหนึ่งไปกระยาอย่างไรกัน
แนวมันแล้ว
หนีเอา
เอาหนึ่งหนึ่งบ่
อืม
บ่เอานะหนึ่งหนึ่ง
เหยียดแนวใด เหยียดแนวใดล่ะ
จับกินฟรี
เออว่ะมีฟรีเด้อ ความกัน
ไป
เอ้ามึงเห็นยังกันน่ะ
เอาให้เข้าฮอตไปแล้ว
เข้าดีเลย เนี่ย
อ๋อ เอามานี่ก่อน
ไปไหน
มานี่ก่อน
หนีไปไหนล่ะ จบเลยว่ะ
จับกิน
กินเร็วอ้าว
อ้าได้เข้าฮอตเลยได้เข้าฮอตเลยได้เข้าฮอตเลย
ไม่ได้เข้าเลยเนาะ
ยังมันแล้ว
ไม่ได้เข้าแล้วว่ะ
บ่ได้เข้า
มึงก็ได้เข้าหละ อุ้ยอ้าว
ไว้หนีแล้วเว้ยไปกินฟรีใช่ป่ะ
กินดีตัวนึง รักกันไว้ก่อน
ไว้ทำไปเข้าฮอตไปแล้วนะ เข้าบ้าน อืมอย่าเห็นนั่นนะ
รักกันไว้ก่อน
อย่าเห็นนั่นนะ มานี่ก่อนเนี่ย
ดีเลย ไว้แท้เลย
เอามี
มานี่กูมานี่
มามา
เนี่ย
ไปนั่นว่า
อืม
ฟรีในเรื่อง
วีได้ไหน
เข้าฮอตเข้านี่ก่อน
เอามาได้
นี่ก่อน
นี่
มานี่ก่อน
นี่
มานี่ก่อน
สองตัวไหนครับสองตัวไหน
เอาไปแล้ว
ตัวสำคัญนะเนี่ย
เสีย ไปไหนล่ะ ว่าเสียเปรียบอะไรกินเนี่ย
นี่
อ้าวอ๋อเสียให้กิ เห็นมันบ่กินดอกมันก็อืม เอากินดอกมันหนีมาพี่แล้ว ไม่เอากิน เอากินนี่โยมมานี่เออหูเบิดแล้วมาพี่ก่อนเนี่ย
อย่า เออ
นี่นี่ก็ นี่ก็ฮะ นี่ก็ เนี่ย ยังเรียนอยู่เนี่ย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 อย่ามาล้อ เห็นหมด
เอ็ดแล้วนะนะ
จับกิน จับกินดูแล้ว
กินอะไรวะ
นี่ นี่ กินฮอตแล้วเหรอ เนี่ย แล่นไปแล่นมานี่แหละ แล่นเกิน
เป็นคนหาตัง
ไปตัวไหนไปตัวไหนไป
นี่
พลาดนะ
กลับให้สุด
ให้สุด กลับมามานี่คือเก่า ถอยไปถอยมาอย่างนี้แล้วมันนี่
นี่ เอ้าเห็นยังไงเนี่ย สิไปทางใหม่ก็บอกไป โอ้ย
ขึ้นมาจับกินฟรีแล้วดอก เอาเอา อืม ลองแนวนี้นะ
ลองมันลอง จับกินนี่หว่าเนาะ เออ
อย่านะ
ลืมว่ะ
ไม่ไปโอกาสนะ
เออมันติด เอาไหมเอาแบบใหม่แล้วเอามานี้เอา
เอาใหม่คือเก่าอะนะ คือเก่า
นี่
อุ้ย เยี่ยมบาน
อ้าว
คักเลยบานเนี่ย
ก็หักแล้ว
ชนะอะไรได้บานเนี่ย บอกว่าอย่าพลาดนะ บอกว่าอย่าพลาดนะ
แน่ใจนะกะ
อ่า
เชื่อนะ
ชัวร์แล้ว อ้าวบานนี้งานเข้าแล้ว
บ่เขาบ่เขา
ฮะ
บ่เขา
งานเข้าเจ้าแล้ว
บ่เขาสิเอาหยังมาเข้า มึงสิย่างตัวใดล่ะบัดนี้ กูถามมึงสิย่างตัวใด
ไปก่อนไปก่อน
เนี่ย ถ้ากูอุดเนี่ย เออ
ข้าอุดปึ๊บ บ่เห็น
อ้าว
กินก็กิน กินก็กิน
บ่ได้กินตัวกินก็ได้ มึงสิไปตัวใด
ใจ เยี่ยมมากทำได้เยี่ยม โอ้กินก็กินคือเก่าเสมอ อ่ะกินเนี้ย เอาเสมอแล้วบทชนะหรอก เอากิน กิน
โอ้ย
แน่แน่
แนวใดของมันวะ
มันหัว
เออ
อ้าวเป็นรองแล้วไง ตัวรอดไว้ก่อน
หนึ่งศูนย์
ไป
ไป
สองแล้วปะเนี่ย สองศูนย์นะ
ยาก
มานี่ก่อน ทับกินรถ ใครกินรถ
เอ้าคือกินแบบนี้วะ
ตัดดักไว้รถนะ
มา มาโดนสามได้เนี่ย คือเก้าแรกทีม
ไล่มาสิ
อืม
กลัวอะไร
<laughs> ลิ้นมาเก่าวะวะ
มาได้มาเก็บมา มาไง
มาเก่าบ่หรือไปหมากใหม่ เอาลองไปใหม่โอ้บ่ได้ ได้อยู่เนาะเออยังมาบ่ได้เอา
เอาอีกแล้ว
โอ้ ย
โอ้ของบางอย่างมามามา มายอมมายอม สามสาม มาเด้อมานี่เด้อ
มันจะไปใส่แต่บัด
เอา โอ้ขีดสอง
สูตรไว้โพดว่ามันเป็นกูสิจับขึ้นมาก็บ่ได้ครับเมื่อกี้นี่ อ้าว
โอ้ยเหลือเฟือแล้วมา เอาเนี่ย
มึงเฮ็ดหยังของมึงนี่
กินฟรี
กินฟรีแนวไหนวะ
มันสู้อยู่อ่ะ
เอามันยังบ่ตาย
กิน
เหยียดแนวใดล่ะเอา
กิน นี่นี่จะกินนะ
จับได้ใด โอ้ง่ายโพด
ไปได้มา
นี่
มาล็อกไว้แล้ว
มึงหลอกไว้หลายๆ
นี่
เออนั่นแหละทำได้ดีมากเนี่ย
นี่
เนี่ย
นี่
มึงไปใส่ละบัดนี้
มานี่แล้วนะ ไม่มีตัวอย่าง
นี่
อ๋อนี่นี่นี่
โอ้ย สองศูนย์สองศูนย์
สอง โดนยับเลยนะวันนี้
ไป
ไป ไป
ไป
ไปเนี่ย
ไป
ไป ไป ไปไหนครับมานี่ จับกินฟรีรถนะ
ปิดไว้
มา
เปิดออกซะ
กิน นี่
เอาอย่างไรวะ
มา
เอานี่วะ เข้ามา เอา เนี่ย
ล็อกไว้มองเลย นะ มาเด้อ แทงขึ้นแล้ว
ขึ้นซ้าย ขึ้นซ้าย
แทงขึ้นแล้ว
ขึ้นซ้าย ขึ้นซ้าย
นี่ นี่
กิน
กินเนี่ย
โอ้ เล่นไปเลยอ่ะ
เอา เอาฟรี เอาหนี มาจับกินกันนี่ กินก็กินแล้ว ดูว่าปลากินเลย
เอา ก็แล้วแต่
นี่
จะยอมหัววะ
เอานี่ยอกได้บาทนี่
ไม่มีทาง
เออยังมาเข้าได้เนี่ย
ไม่มีทาง
จับกินแล้ว
จะกินใส่วะ
จับกินเนี่ย
ปล่อยมันกินเลือดก็ว่า หนีนี่บุพ้นตายมันนะเนี่ยแพ้ไม่ชิดแพ้แล้วเนี่ย หนีก่อนอ่ะลองเบิ้ง
นี่ก่อนขึ้นมาได้บาท
ได้เป็นของแท้
ขึ้นมาฮอสดีกว่า
มา เอามา
ขึ้นมาฮอสดีกว่า
แล้วแต่
มานี่ก่อน มานี่ก่อน
มึงทำอะไรของมึงเนี่ย กูก็เอาฮอตอ้าว เออได้อยู่
ไปโย
ลบได้อยู่
เกือบเนาะเพื่อน
อืม
เกือบเนาะมานี่
อืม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 
ไปฮอตเนี่ย
โอ้
ออกมา
มึงใส่หมวกดิเอา เอาดิบานเนี่ย
มารถ
เอาดิ
ไม่กลัวหรอกนี่
เอากูก็จับกินว่ะ
บอนะ
โลกใบนี้เอาเอาฮอตดีกว่าเว้ย เอามึงเอากูก็เอาคือกันละวะ
จับกิน จับกินได้บ่าเนี่ย
กินใหญ่กินใหญ่ กินใส่
เข้าฮอต อืมเอาสองสองรถเนี่ย
เอา
เข้าไปฮอตรถเนี่ย
เอามึงเสียดอย่าง
สามศูนย์นะรอบนี้นะ
ตึกตึกตึกบ่มีบ่มีบ่มี บ่มี อ่า เล่นเราสองเข้าใจแล้ว
อ่า
บ่เป็นหยัง แต่มันติดกินบ่วะ
โอ้
อ้าว
ฮะ
เอาฮอต
ตรึม อ้าวขาถิ่มแล้วนะ
ฆ่าแนวใด
นี่
เออ สิฆ่าแนวนี้
นี่
เอา
<laughs> เดี๋ยวล็อกไว้อีกแล้วบาทนี้
สิเสียหลายนะแบบนี้ สิเสียหลายเว้ย นี่ตึกนี่ เอาสิเสียหลายได้แบบนี้เดี๋ยวเอาปั๊บ
เข้ามาปุ๊บ
ตึกนี่ปั๊บ มันก็ได้ตานี่นี่ว่า เออแม่นว่ะ
เข้ามาดูเข้ามาดู อืม
เข้าปุ๊บแล้วเราก็ไป
เข้ามาบังดู
เข้าปุ๊บแล้วเราก็ไป บ่เข้าก็ได้วะ
เข้ามาซิ
เข้ายามใดก็ได้อ้าว
ไม่เข้าเนาะไม่เข้า
อืม
ไม่เข้าเราก็กำจัดเลยทีนี้
เอามาตี จัดมาสิ อืม
ฆ่าได้ฮอตเนี่ย
เอาขาขาดิ
บ่อยู่ได้
เอา
นี่
กิน
กินเนี่ย
อ้าว
กินเนี่ย
มันอยู่ตาใดฮอตมันเบิ่ง
ฮอตสอง <laughs> ฮอตเราสอง
เออเข้าใจอยู่
ไอ้ จับกิน นี่
จับเลย
จับกิน
ไป
เอา
ดีมาก
อย่ากิน
นี่ ยิน เอา
ว้ายบอยบอยเขาฮอตเลยป่ะนี่
มึงจะไปไหนบ้าเนี่ย
นี่แล้วนี่
มึงจะไปไหน
นี่
กูเข่าตานี่ เออมึงหมุนบาทนี่
หมุนหมุนหมุนจะเอาอยู่สูงก็ได้
เอา
อ่าไม่
เอาลองเบิ้ง
ไม่กลัวนะ
เอาลองเบิ้ง
ไม่กลัวขึ้นฮอตดีกว่า
ใส่
นี่
อุ้ยหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
เอา
หวานเจี๊ยบ
อย่าเห็นว่า
เนี่ย จับกินเลย
วาย คุมนี่อยู่ได้เนี่ย บ่อยู่คุม
ลองเบิ้งแหละเออให้มันจะได้จบไปไว หมากสองหนึ่งลองผมดู มึงก็ยืดยืด
อยู่บ่อยู่
ยืดแต่มันถือ สีเสมออยู่อ้าว กินจบหนึ่งตัว นี่
โอ้ย
อยู่ไหน
บ่นะบ่ขึ้นนะเนี่ยขึ้นไปฮอตดีกว่า บ่อยู่แล้วเนี่ยแน่
โอ้มันบ่เล่นว่ะ
เออเนาะ เอาเอาเสนะเอา บ่เอาว่ะ ไม่เล่นไม่เล่น
ทำไมมันไม่เล่นวะ
ไม่เล่นไม่เล่น ล็อกเอาอย่าง
เฮ้ยเนี่ย
อันเด
จบ
อันเด
จบ
จบที่ใส่
จับตานี่ไว้จบ
อืมเอาสิขึ้นฮอตอีกแล้วนะ ว่าอะไรซะ
เอาตี
มานี่ก่อน
มันก็ย่านว่ามันก็
งานยากแล้ว
นี่ ไปได้บาทเนี่ย
หืม
ไปได้บาทเนี่ย
อืมเอาอะไรสิไปนะ
กูได้สิไป
ว้ายมานี่ก็แล้วนี่ ที่จำฮอตเลยแหละ
เออไป
เอ อ อย่าได้
กูได้กินเลยได้ลูกหนึ่งเนี่ย
อยู่ใส่ลูกหนึ่งอยู่ใส่
อีหลี
ไม่กินโลดในลูกหนึ่ง เป็นไง
กินนี่ปุ๊บ มันจะเสี่ยงนะมันสิบอยู่นะมันมา
อืม
เอาเอาฮอตคือกัน
เอาเด้
ปล่อยมันอยู่นี่ละมันจะไปใส่ล่ะ
อยู่แค่นี้ละ
กูไปจ่อไว้ก่อนเดี๋ยวกูจับกินบาทเนี่ย
จ่อมาโลด
อืม กูได้กินละลูกหนึ่งอ่ะ
ตุ่มตุ่มตุ่ม มาหยุดตรงนี้
อื
อ่า
ม
รายการ
ปล่อยมัน
รายการ
ปล่อยมัน
ได้บะเนี่ยไปได้บะเนี่ย ไปได้บะเนี่ยเออ อืมบนนี้ไปได้บะเนี่ย อืม เอาสิ
กูได้กินแล้วนะถึง หมากหนึ่งนี่
ไม่ใส่วะ
จังไดกูก็ได้กินละ
มัดสามตัว สามตัวนะ
กูได้กินนะจังไดก็ได้
อ้าว เปลี่ยนไปนั่นวะนี่
กิน
กินนี่
อ่า
นี่ เอาไป
นี่
อันนี้ก็ ฮอตนี่ นี่ ไม่ทันไม่ทัน
มึงก็ยังบ่
ว้ายนี่
มึงก็ยังบ่ได้เข้า
เข้าแล้วนี่ตัวหนึ่งเนี่ย
อ้าว
โอ้ยโอ้เสียวเสมอบ่บ่เสมอ
อ้าว บ่เสมอกันแนวใดล่ะ
บ่เสมอนี่เอามาเข้าตัวนี้
กูเข้าก่อนได้มึงบ่เข้า
โอ้มานี่ นาทีสิมาลักด้วย
เบิ่งก่อนเด้อ นี่
อึชนี่บาทเนี่ย จบ
จบจังไดวะ หึ
จบแล้วจบแล้ว
นี่
โอ้ เสมอเนาะ
เสมอจังไดวะ มึงก็เข้าลองเบิ่งมันสิเสมอจังได
เข้าฮอต
มึงก็ฆ่ากูเลย อ้าว
ขาบ่ได้แล้ว
<laughs> เป็นหยังสิฆ่าบ่ได้
ได้เสมอ เสมอเสมอพอ
บ่ได้เนาะโอ้
อืม
ยากซะ
พอพอ
สองศูนย์มันเฮ็ดกู
อืม เดินสามสอง
สามเทื่อบ่กะ
สองสองเดียว
สองบ่ มือใหม่เอาใหม่
แก้ใหม่